ไม่ก็ ไป กิน แม่ บ้านคุณหมอใส่ มัน
เขา
เขา ตลาย
ขาย คน
คน ย่า
ข้าว
พ่อ เล่น ให้ หน
หนู
ู
อืม
ชอบมาล้างพี่ ซื้อ รู้
อยู
อยู่ ได้หนังสือ น้ำนอรถยนต์แห่ เห็น พี่น้อง
น้อง ผม
ผม มือขนมช้อน เลี้ยงชาม
จานลูกจาน
จานดูเสื้อไข่ น้องลูกถ้วยกุ๊กไก่
ลูก
ตีนชา
ขาลูกขา
ขานี่
อืม
แต่ตีนนี่
อืม
เอาเอาเอา ตำรวจ จับโรงเรียนปลูก
ผักค่ะ
ผักรู้จัก เดินถ้วยกอด
อันนี้ชามลูกชาม
ชาม
อันนี้รัก
รัก รักก็คือรัก อุ้ยเกือบเลย มะม่วงหมูกระต่ายพระปากเรือหม้อ
ตัว
ตัว บานาน่า
กล้วย
กล้วย หมอน ฝัง เก็บ
อันนี้ดิน
ดินเก็บ ปลา หมา ตลา ตา
หา
หา ผ้าขนู
ผ้าห่ม
หุม พริกเกลือ ขี
แขน
แขน อาบแตงโม
อาบน้ำมันสิ
ยาม
อันนี้แกง
แกงดอกไม้มะพร้าวส้ม ฟัง เงาะเพื่อน
เรา
เรามีด หัว ยาย มะละกอ ป้า
อันนี้น้
นะก็คือนี้เหลือนี้กันแน่
อืม อ่าอันเนี้ยนะ
นะนี้
อืม
ดู
โทรทัศน์
ทัศน์ ชุดนกแมวพ่อกับแม่
เที่ยว
เที่ยว
เพื่อน
เพื่อน
น้ำตาล
ทาน หู
จมูกดิ
อืม โอ
จมูก
ผ้าขนหนู
ผ้า อืม
ผ้าถู
อืม
คุณครู นม
ผักบุ้ง
ปู
ตู้
ตู้พระเจ้าหลวง
พระเจ้าอยู่หัว
หัว พระเจ้าอยู่หัว
ผม
ผม ตี เดี๋ยวก่อนไม่เห็นคุณ
อืม
ต่อย
สอนอ่ะตีแล้วตีลูกบอลเนี่ยมาตี
ไม่ ตีกับสนามลูกบอล
อืม
คุณครูสอน
สอน
ยายแก่แล้ว